สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาติดตามตัว set ห้าสิบ กับ Future กันต่อนะคะ ช่วงนี้มันรักกันมากค่ะ คือราคาใกล้เคียงกันมากเลยนะคะ วันนี้ราคาขึ้นต่ออีกนิดหน่อยนะคะ ก็ยังต้องจับตาอยู่เพราะว่ามันยังอยู่ที่แนวสำคัญ ทีนี้นี่เดี๋ยวอาจจะสงสัยนะคะว่าคนนี้คือใครนะคะ อันนี้เป็นหลานสาวที่น่ารักนะคะ น้องเอลลี่อยากจะเข้ามาอยู่ใน YouTube ด้วยนะคะ มาดูในช่องของเราว่ามีใครติดตามบ้าง เดี๋ยวให้เอลลี่ทักทายหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ
อืม ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันพุธที่ ยี่สิบ แล้วนะคะ วันนี้ก็บันทึกการเทรดดู set ห้าสิบ กันนะคะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว บ่ายสามโมงสี่สิบสองค่ะ set ห้าสิบ อยู่ที่ แปดแปดศูนย์จุดสี่ นะคะ ส่วนตัวฟิวเจอร์ของเรานะคะ เอ็ม ยี่สิบ อยู่ที่ แปดเจ็ดเก้า ก็ประมาณเท่าๆกันเลยนะคะ discount ประมาณไม่ถึงจุดหนึ่ง ราคาวันนี้นะคะ ช่วงเช้าเปิดมาเนี่ยเท่ากับราคาปิดเมื่อวานนะคะ อยู่ตรงนี้แท่งนี้แท่งแรกนะ เปิดมาเสร็จแล้วมันก็ยืนยืนตรงแนวนี้ได้นะคะ มันก็ขึ้นไปนิดนึงค่ะ แล้วก็ยังไม่ผ่านไฮของเมื่อวานนะคะ ตรงนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็แท่งนี้ยังเขียวๆอยู่นะคะ ต้องลุ้นกันว่ามันจะผ่านผ่านตรงไฮเมื่อวานไปได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งถ้าเรามามองตรงกราฟ day ทางด้านซ้ายนี้นะคะ จะเห็นเลยว่าตอนนี้มันอยู่โซนที่มันติดเส้น moving average อยู่นะคะ ติดตรงนี้ดูว่ามันจะมันแบบมันบีบมากเลย มันจะโดนกดลงมาไหม แล้วทีนี้พอมันมันขึ้นมาโซนตรงนี้เนี่ย ถ้ามันทะลุไปตะกี้ก็เลยไปดูที่ตรงแนวรับแนวต้านที่เราได้ตีเอาไว้นะคะของ set ห้าสิบ ก็มาดูกันค่ะ อันนี้ถ้าใครติดตามก็จะเห็นเราทำการบ้านเสาร์อาทิตย์เนี่ย จะมาดูแนวรับแนวต้านใหญ่อยู่แล้วนะคะ ก็อันนี้เป็นแนวรับแนวต้านของกราฟ year ที่เราตีไว้ อันนี้ของ quarter นะคะ อันนี้ของ month เดือน ส่วนตรงนี้ของ week เรามาดูต้านที่ใกล้ที่สุดก็จะเป็นในกราฟ week ค่ะ อยู่ตรงนี้ประมาณ เก้าร้อยสิบ ถึง เก้าร้อย น่าจะ เก้าร้อยสิบ กว่านะคะ เก้าร้อยสิบ เก้าร้อยยี่สิบ แนวๆนี้แหละ เดี๋ยวเราจะซูมดู แต่ว่าพอเรามาดูภาพใหญ่เนี่ย เราจะสังเกตการเคลื่อนไหวของราคาได้ค่ะ อย่างที่เราทำกันบ้านเนี่ยเราเห็นว่า เห็นไหมคะ กราฟ year ตอนนี้ตอนแรกมันอยู่ประมาณครึ่งแท่ง ตอนนี้มันเริ่มขึ้นมาได้ละ จากที่มันเคยตกลงมาช่วงโควิดแรงๆ ตรงนั้นก็ลงไปถึงเท่านี้เลยนะคะ แต่ตอนนี้ดีดขึ้นมาถึงเท่านี้ ซึ่งตอนนี้เดือนห้าเนาะ ก็ยังเหลืออีกต้องครึ่งปีกว่านะคะ อันนี้ quarter สองอ่ะเขียวได้เท่านี้แล้ว ส่วนนี้กราฟเอ่อเดือนใช่ไหมคะ เห็นไหมคะมันเริ่มกลายมาเป็นเขียวแล้ว ตอนแรกมันยังอยู่แบบแท่งจี๊ดๆตอนช่วงเสาร์วันเสาร์ที่เราทำการบ้านกันนะคะ ตอนนี้มันเริ่มมีแรงแบบจะเริ่มกลับมานำแท่งเดือนที่แล้วนี้แล้วค่ะ อ่าเรามาขยายที่เอ่อกราฟ week กันดีกว่า กราฟ week นะคะ ที่เราบอกว่าแนวต้านมันอยู่ตรงนี้มันคืออะไร เราก็ซูมดู มันมีนัยยะหรือเปล่า นี่ค่ะ มันคือเส้นตรงนี้ที่เราตีไว้ มันถือว่าโอเคเลยนะคะ เพราะตรงนี้เคยเป็นแนวที่ เอ่อ ตรงนี้เป็นแนวต้าน แล้วมันก็ลงมาย่อเป็นแนวรับอีก ตรงนี้โอเคเลยค่ะ ก็ต้องดูว่ามันจะมาถึงตรงนี้ไหม ถ้ามันเบรกมาได้นะคะ ประมาณ เก้าร้อยสิบ เก้าร้อยยี่สิบ เนี่ยแหละ นะ แล้วก็ถัดไปถ้ายังไปได้อีกนะคะ ต้องก็มาดูแนวนี้เลย แนวนี้ประมาณ หนึ่งพัน นิดๆ ก็ตีไว้ประมาณ หนึ่งพัน เนี่ยแหละ ก็เป็นสองแนวนี้ค่ะ เราก็วางแผนว่าถ้ามันขึ้น อ่ะ มันอาจจะมาถึงตรงนี้ก็ดูไปนะคะ แต่ถ้ามันลงก็ไม่เป็นไรก็เรายังมี position ที่เราถืออยู่ทั้ง option แล้วก็ future นะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้ ก็ประมาณนี้ค่ะ ดูแนวรับแนวต้าน ซูมกลับไปใหม่เหมือนเดิม อุ้ย นะคะ แล้วก็ไหนกลับมาดูที่ตัวกราฟของเราเหมือนเดิมนะคะ ก็ตอนนี้มันยังขยับช้าๆนิดๆอยู่นะคะ ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก ตอนนี้ใกล้จะสี่โมงแล้วค่ะ ก็สามโมงสี่สิบหก เดี๋ยวเรากลับมาติดตามกันอีกทีนึงช่วง อาจจะเป็นช่วงสี่โมงครึ่งนะคะ โอเค สี่โมงห้าสิบหกนาทีแล้วนะคะ ตลาดเพิ่งจะปิดไปเลยค่ะ มาดูกันซิ เซ็ต ห้าสิบ นะคะ ปิดไปที่ แปดแปดสามจุดศูนย์แปด ส่วนฟิวเจอร์ของเราค่ะ แปดแปดสามจุดสามศูนย์ ช่วงนี้เขารักกันนะคะ คือราคาปิดเป๊ะๆเท่ากันเลยค่ะ ไม่มี discount ไม่มีพรีเมียมนะคะ นี่ตอนแท่งสุดท้ายเนี่ยมา break break คือ break high ของเมื่อวานนะคะ มาทำราคาสูงกว่า high เมื่อวานได้ ถ้ามองลักษณะแท่งเทียนของ day เนี่ยถือว่าปิดสวยนะคะ นี่ดูได้เลยค่ะ มันคือมันเป็นเขียวเต็มแท่งอะ แล้วก็ปิดเหนือกว่าเส้นเมื่อวานนะคะ แต่มันติดอยู่ที่เส้น moving average ทีนี้จะดูว่ามันจะผ่านไปได้ไหม ก็ต้องติดตามกันต่อนะคะ แต่ดูตอนนี้เนี่ยมันปิดพอดีเป๊ะของเส้น moving average ตรงนี้เลยค่ะ โซนตรงนี้เนี่ยมันสำคัญมากนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งเบรกแนวมา แล้วก็ขยับต่อขึ้นมาค่ะ เราก็ต้องติดตามดูว่าจะผ่านตรงนี้ไปได้ไหม คือถ้ามันในกราฟ day ตอนนี้เนี่ยมันเป็นเทรนลงใช่ไหม ถ้าจะกลับไปขึ้นได้นะคะ ไปเป็นเทรนขึ้นได้ ราคาก็ต้องดึงกลับขึ้นไปเหนือเส้น moving average ค่ะ ทีนี้เนื่องจากมันเป็นโซนที่มีนัยยะสำคัญนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใน เซ็ต ห้าสิบ ด้วยค่ะ ว่ามันปิดเหมือนกันไหม ลักษณะราคาวันนี้นะคะ แต่ราคาปิดเนี่ยเท่ากันเลยนะคะ ก็ดูกราฟนี่ค่ะ ถ้าดูจาก หกสิบ นาทีตรงตรงนี้นะคะ ทางด้านขวา เหมือนกันเลยนะคะ แท่งสุดท้ายนี่ปิดเหนือขึ้นมาปิดแท่งสุดท้ายเนี่ยมีแรงเบรกขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ทางด้าน day เนี่ยโอเคยังไม่ถึงเส้น moving average ก็จริงนะคะ ถ้านับตรงนี้นะ มีแกลบอยู่นิดหน่อย ก็ใกล้เคียงนะคะ แต่ว่าลักษณะของแท่งเทียนเนี่ยเหมือนเหมือนกันนะคะ ก็แสดงว่าเป็นในทิศทางเดียวกันค่ะ เบรกมานิดหน่อยนิดหน่อยเหมือนกันทั้งคู่นะคะ ก็พอร์ตวันนี้นะคะ ไม่ได้มีซื้อขายอะไรเพิ่มเติม แต่ว่ายังไงเดี๋ยวเราก็เหมือนเดิมนะคะ ไปเก็บราคาออปชั่นกันค่ะ ไปดูตารางราคากันว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง ราคาออปชันวันนี้นะคะ Strike Price ของ เอ ที เอ็ม ยังอยู่ที่ แปดเจ็ดห้า เหมือนเดิมนะคะ ยังไม่ขยับยังไม่เปลี่ยนนะ เหมือนเดิมกับเมื่อวานนะคะ ฝั่ง Call เนี่ย เนื่องจากมันขึ้นมานะคะ ฝั่ง Call เขาก็จะเขียวเลยนะคะ ทางด้าน เอ ที เอ็ม และโซนใกล้ๆเคียงเนี่ย เขียวเขียวนะคะ แต่ว่าถ้าไกลๆมากๆนี่ก็จะมีแดงๆอยู่นะคะ ตรงนี้คือเป็น โอ ที เอ็ม ช่วงไกลๆ ก็ไม่ได้เขียวมาก เพราะว่าราคามันต่ำมากด้วยนะคะ เอ่อ ในช่วงของ ไอ ที เอ็ม ลึกๆเนี่ย ก็ไม่มีสภาพคล่องนะคะ คือไม่มี bid และไม่มี offer ด้วยค่ะ ก็ให้สังเกตกันตามนี้ ส่วนฝั่งขวาทางด้าน put นะคะ ก็จะแดง แดง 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 ตรงที่ โอ ที เอ็ม ไกลที่สุด ตรงนี้เป็นส่วน โอ ที เอ็ม ไกลที่สุดนะคะ ห้าเจ็ดห้า ของ put ราคาก็ ศูนย์จุดกว่าๆเองคือถูกมาก แต่มันคงไปไม่ถึง ก็ลงมานะคะ แดงหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นมีคนไปตั้งราคาอะไรก็ไม่รู้ สองร้อย กว่าบาท สองร้อย กว่าจุดนะคะ ไม่ใช่ สองร้อย กว่าบาทค่ะ นี่ก็ตั้งเอาไว้ ถ้ามีใครไปเผลอเคาะเป็นราคา market นี่ก็แย่เลยนะคะ รับราคานี้ไป อ่า ก็ไม่มีการซื้อขายนะคะวันนี้ แต่มาเก็บราคาออปชัน ไปดูที่หน้าพอร์ตกันค่ะว่า margin เราเป็นยังไงบ้างนะคะ หลังจากเมื่อวานเนี่ยเราเปิดขึ้นไปแล้วบอกว่ามันขึ้นไป หกหมื่น กว่าใช่ไหมคะ ตรง ไอ เอ็ม วันนี้เหลือประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน ก็ลดลงมานิดหน่อยนะคะ แล้วในส่วน เอ่อ position ที่เราถือไว้มีตัวเดียวเขียวนะคะ ซึ่งเราจะให้ความสำคัญกับตัว short อยู่แล้ว เรามี short อยู่ สอง ตัว ตัวนี้นะคะ ตัว short call ตัวนี้ ซึ่ง short call จะ เดี๋ยวนะ เท่าไหร่นะ short call จะแดงอยู่นิดหน่อยนะคะ ก็คือ ลบเก้าร้อย หรือประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่า แต่ก็ชดเชยกับ short put ที่เรากำไร ก็กำไร เก้าร้อย กว่า แล้วก็บวกอยู่ประมาณเกือบๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันค่ะ ส่วนตัว long เนี่ยที่ลบลบลบไม่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราเก็บไว้ทำกลยุทธ์นะคะ ถ้าใครติดตามกันมาก็จะรู้อยู่นะคะ ส่วนฟิวเจอร์ก็ติดอยู่ตัวเดียวนะคะ นานแล้วก็ไม่ได้เพิ่ม exposure อะไร เราก็มาพยายามเก็บ cash flow จากตรง option แทนนะคะ ในส่วนของคำถามจากท่านผู้ชมวันนี้นะคะ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ มีคนถามเรื่อง day trade มาเยอะเลยค่ะ ก็คงมีคนสนใจ day trade กันเยอะนะคะ เท่าที่เข้าใจ ก็มีถามว่าสอน day trade ไหม ก็ไม่ได้ไม่ได้สอนนะคะ แต่พอจะเข้าใจหลักการ day trade แล้วก็เคยได้โค้ชอยู่เหมือนกันนะคะ ตอนช่วงที่ไปแข่งรายการหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปออกมานะคะ ในมาแชร์ในเรื่อง day trade นี่แหละค่ะ เท่าที่พอจะมีความรู้ <laughs> ความเข้าใจนะคะ คือพอเข้าใจหลักการแหละ แต่ว่าถ้าให้เทรดเองเนี่ยรู้เลยว่าไม่สามารถจะเทรดแบบอย่างนั้นได้นะคะ คือมันต้องใช้พลังงานเยอะจริงๆ แล้วก็รายละเอียดเยอะมาก มันมีอะไรหลายอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวรอติดตามคลิปได้นะคะ หวังว่าเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ น่าจะได้ทำ แล้วก็มีคำถามจากอีกท่านหนึ่งค่ะ บอกว่า เอ่อ สนใจที่จะเทรด tfex เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าทุนน้อย สามารถจะวางเงินแค่ สามหมื่นสองพันห้าร้อย ได้ไหม ก็คือวางแค่ระดับของ ไอ เอ็ม เลยนะคะ ถ้าเราจะเปิดหนึ่งคอนก็ใช้เงินประมาณนั้น ถามว่าวางได้ไหม ก็ตอบไปอย่างนี้นะคะ ถ้าคือถ้าเราได้ดูจากตรงคลิป tfex ใช้เงินเท่าไหร่ปลอดภัยที่สุด ถ้าดูตรงนั้นจริงๆแล้วเนี่ยจะเข้าใจเลยว่าไม่ได้แนะนำให้วางเงินน้อยนะคะ คือยิ่งวางน้อยเนี่ยจะยิ่งเสี่ยงแน่นอนสำหรับ การวางเงินเนี่ยสำหรับสินค้า Futures Option สินค้าอนุพันธ์ทุกตัว ไม่ว่าจะเป็น Forex เอ่ย Gold Future เอ่ย การวางเงินสำคัญที่สุดค่ะ สำคัญมากๆว่าเราจะใช้ leverage เท่าไหร่นะคะ ถ้าเราจะใช้พอร์ตตรงนี้เป็นพอร์ตหลักในการ ทำกำไร trade for a living อย่างเงี้ย วางเงินน้อยๆ ไม่ work นะคะ เอาเท่าที่จี้สัมผัสมานะ ไม่เคยเห็นใครที่ จะวางขั้น minimum ขั้นต่ำ ไอ เอ็ม เพื่อจะเทรดให้อยู่รอดได้ค่ะ อาจจะกำไรบ้างครั้งคราว ชั่วครั้งชั่วคราว แต่ในระยะยาวไม่รอดนะคะ อันนี้คือจากประสบการณ์ส่วนตัวที่เคยเจอมานะคะ แต่ก็เข้าใจนะคะว่า หลายๆคนอาจจะยังทุนน้อยอยู่แต่มีความสนใจ แต่จะแนะนำอย่างนี้นะคะ การจะใช้ leverage เยอะๆ แล้ววางเงินน้อยๆ แบบนี้เนี่ย อาจจะเหมาะถ้าเรา ถ้าเงินก้อนนั้นนะคะ มันเป็นเงินที่เรากำไรมาจากส่วนอื่น เช่นเราเทรดหุ้นมา แล้วเรามีกำไร แบ่งเงินกำไรอาจจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย พร้อมจะ bet กับเงินตรงนั้น คือเอาตรงนั้นมา bet อย่างเงี้ยได้ คือ mindset มันได้ไงคะ เหมือนกับอย่างที่สมมุติจี้แบ่งเงินที่ไปลงใน Bitcoin ทั้งทั้งที่ เราก็ยังไม่ได้มีความรู้ แต่ว่าแบ่งเงินไป ห้าร้อย บาท <laughs> คือเอาไปเทรดเพื่อจะหาความรู้ ตรงนั้นเสียก็ไม่เป็นไร อย่างอันนี้เนี่ย สมมุติว่าเราคิดว่าเราจะแบ่งเงินจาก สมมุติเรามีกำไรจากพอร์ตหุ้นเป็นพอร์ตหลักอยู่แล้ว ทำกำไรตรงนั้นได้สม่ำเสมอแล้วนะคะ อ่า มี cash flow สม่ำเสมอออกมาทุกเดือน ทีนี้เริ่มมาสนใจ tfex มาวางเงินน้อยอย่างเงี้ยได้ แล้วมาใช้ leverage อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ คือจะมา มาใช้ leverage เพื่อต่อยอดทำกำไรมากขึ้น แบบนี้โอเคค่ะ แต่ว่าถ้าคิดว่าจะวางเงินเท่านี้แล้วจะเทรดเป็นหลักเลย อย่างนี้ไม่แนะนำนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เออ อยากจะเทรดจริงๆอ่ะ เพราะว่าเข้าใจนะ มือใหม่ก็บางคน คือยังไม่เคย ยังไม่เคยมีประสบการณ์ ก็รู้สึกว่าทำไมเทรดไม่ได้ มันไม่เข้าใจอ่ะ ทำไมจะต้องวางแบบเยอะๆด้วย ลองเข้ามาดูในตลาดก็ได้นะคะ ลองเข้ามาเทรดดู คืออยาก ถ้าอยากจะเทรดจริง เก็บประสบการณ์จากความรู้จริงๆ ก็เอา เงินก้อนนั้นนะ สามหมื่น กว่า คิดว่าจะเทรด เทรดคอนเดียว เพราะมันเทรดได้คอนเดียวใช่ไหมคะ ไอ เอ็ม มันเท่านั้น แล้ว บันทึกการเทรดดูค่ะ คือไหนๆเราเอาเข้ามาเท่านั้นเนี่ย แต่อยากจะบอกไว้ก่อนว่าเราต้องพร้อมนะคะ ต้องยอมรับให้ได้ว่าเงินก้อนนั้นเนี่ยมีความเสี่ยง เราอาจจะติดลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้น หรืออาจจะหมดตรงนั้นเลยก็ได้ อันนี้ต้องขอให้เตรียมใจไว้ก่อนเลย แต่ถ้าเกิดเรารับได้ คิดว่าตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็น เป็นครูให้เรา เป็นประสบการณ์ เป็นบทเรียนให้เรา เพราะเทรดเดอร์ทุกคนที่ ที่เคยเห็นมานะคะ ประสบความสำเร็จคือ ต้องเรียนรู้จากข้อผิดพลาดค่ะ ของตัวเอง แล้วอย่าไปทำซ้ำ คือเราต้องแก้ไขให้ได้ นั่นแหละค่ะ ที่จะเป็นความแตกต่างว่าใครจะสำเร็จได้เร็วกว่ากัน คือถ้าเราพร้อมที่จะเอาเงินก้อนนั้นมาใช้ในการเรียนรู้นะคะ ก็ได้อยู่นะคะ แต่อย่าลืมนะคะ ต้องบันทึกแล้วก็เรียนรู้ประสบการณ์ เรียนรู้โดยเฉพาะข้อผิดพลาดนะคะ อย่าให้มันสิ่งที่ได้สิ่งที่เสียอย่าให้มันสูญเปล่าค่ะ คือเราเน้นในในการกระทำค่ะ ใน process อย่าไปเน้น outcome ค่ะ คืออย่าไปเน้นแต่ผลลัพธ์นะคะ ในช่วงการเรียนรู้เนี่ยห้ามเน้นผลลัพธ์เด็ดขาด ไม่ใช่ว่ากำไรกำไรแล้วดีใจจากกำไร แต่เราต้องรู้ว่ากำไรเพราะอะไร เราทำถูกไหม ถ้าทำถูกเราถึงจะดีใจนะคะ ขาดทุนถึงแม้เราขาดทุน แต่ว่าถ้าเกิดเราทำถูก เรายังต้องดีใจกับการกระทำนั้นเลยค่ะ แล้วอีกเรื่องที่ยังต้องคอยดูสำหรับการเทรด tfex นะคะ ก็คือค่าคอมของ tfex ค่ะ เพราะว่าพอดีมีคนหลังไมค์มาถามแล้วก็นึกขึ้นมาได้นะคะในเรื่องนี้ เพราะว่ามือใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าค่าคอมเนี่ยโดยปกติเปิดหนึ่งสัญญาไปกลับเนี่ยมันก็ประมาณเกือบๆสองร้อย ก็คือเกือบๆหนึ่งจุดใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยที่จี้เคยเห็นนะคนที่เทรดใหม่ๆ อาจจะ scalping เทรดสั้นๆ หรือยังไม่แน่ใจก็เทรดไปๆมาๆเยอะมาก บางไม้ขาดทุนบางไม้กำไร แต่พอสุดท้ายมาดูผลกำไร จากจากตอนแรกเนี่ยคิดว่าเอ้ยเราก็ไม่ได้ขาดทุนนี่อาจจะมีกำไรนิดหน่อยด้วยวันนี้ แต่พอไปดูที่หน้าพอร์ตจริงๆ หักกับค่าคอมมิชชั่นแล้วเนี่ยกลายเป็นขาดทุนนะคะ ตรงนี้เราต้องระวังด้วยว่าค่าคอมเราเท่าไหร่ เอ๊ะเราปิดมันคุ้มค่าคอมไหมโดยรวมทั้งหมดนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดค่าคอมเราแพงนะคะ เราทำยังไงได้บ้าง ก็เราก็สามารถติดต่อไปกับ Marketing ดูได้นะคะ ว่าเขามีส่วนลดค่าคอมให้เราไหมนะคะ บางที่เขาอาจจะมีส่วนลดค่าคอมให้ หรือบางที่อาจจะมีขั้นต่ำ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มี connection ตรงนั้น หรือว่าไม่ขอไม่ได้อะไรแบบนี้ ก็ติดต่อมาได้นะคะ ขอให้ติดต่อผ่านมาทางไอ้ตรง tfex Traders Facebook นะคะ ตรงนั้นมันมันติดต่อสื่อสารกันง่ายกว่าค่ะ ก็ส่งเข้ามานะคะ จะแนะนำไปให้ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดใครมีอยู่แล้วเนี่ย เทรดของตัวเองไปได้เลยนะคะ ตามสบายได้เลย เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันสำคัญ อยากจะให้ไม่อยากจะให้ไอ้ตัวต้นทุนของเราเนี่ยมันสูงเกินไป ยิ่งเราได้ค่าคอมถูก เราก็จะเข้าออกได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่ยังไงตรงนั้นมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ มันช่วยลดต้นทุนของเรา แต่ไม่ใช่ว่าค่าคอมถูก แล้วจะหมายความว่าเราจะเทรดรอดเทรดได้ มันก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะคะ มันแค่ช่วยลดต้นทุนให้เราเท่านั้นเองนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคำถามที่ส่งเข้ามานะคะ มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้เรื่อยๆนะคะ ตอนนี้มีคลิปอะไรเรื่องราวอยู่ในหัวที่เตรียมจะทำอีกเยอะเลย ถ้าชอบวิดีโอที่ทำออกมาก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจกันได้นะคะ กดติดตามได้เพื่อวิดีโอที่ออกมาจะได้ไม่พลาดนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ